พระองค์ทำให้กฎแห่งพระบัญญัติและข้อบังคับต่างๆ เป็นโมฆะเพื่อให้คนจากสองฝ่าย ถูกประสานเป็นคนใหม่ คนเดียวในพระองค์เป็นการทำให้เกิดสันติสุข และทำให้ทั้งสองฝ่ายคืนดี กับพระเจ้าในลักษณะของความเป็นหนึ่ง โดยผ่านไม้กางเขนซึ่งเป็นการทำลายความเป็นปฏิปักษ์ พระองค์ได้มาประกาศสันติสุขแก่พวกท่าน ทั้งที่อยู่ห่างไกลและแก่บรรดาผู้อยู่ใกล้โดยทางพระองค์ทำให้เราทั้งสองฝ่ายมีโอกาสเข้าถึงพระบิดาได้โดยพระวิญญาณองค์เดียว ดังนั้นพวกท่านไม่ใช่คนแปลกถิ่นหรือชาวต่างแดน แต่ท่านเป็นพี่น้องร่วมชาติด้วยกันกับบรรดาผู้บริสุทธิ์ของพระเจ้าและเป็นคนในครอบครัวของพระเจ้า ได้รับการเสริมสร้างขึ้นบนฐานรากของโคอาทูตและบรรดาผู้เผยคำกล่าวของพระเจ้า พวกท่านก็กำลังถูกสร้างขึ้นด้วยกันในพระองค์ ให้เป็นที่สถิตของพระวิญญาณของพระเจ้าเช่นกัน